ได้เลย
นี่ครับเทียดละครับ ว่าเทียดก่อนที่ส่งลูกค้าครับ อันนี้เป็นลูกค้าเจ้าไม้ครับนี่เพิ่นมาจากสระบุรี เพิ่นสิมาเบิ่งงานแล้วก็ เพิ่นอยากได้ สเต็ปนี่ครับ เป็นเกียร์มอไซค์ เป็นเครื่องมอไซค์แต่ว่าเป็นเกียร์รถยนต์ครับ นี่ครับ ฝอยขีด หน้ากว้างสิบสองเมตร ครับ นั่นครับฝอยครับฝอย ฝอยฉีดยา ขับง่ายสบายสะดวก เหตุก่อนส่งทุกขั้นครับ นี่ผลงานของปิงการกึงครับทีมงาน ปิงการกึง ช่างปอน ptm เฮียป๊อบหมอบจุดกูดครับ อีกสองมือก็จะได้เดินทางเข้าไปส่งเพิ่นละครับทางภาคกลางครับ ทยอยทยอยส่งครับ ลูกค้าคิวต่อไปก็รอประมาณเดือนหน้าจะได้เริ่มเฮ็ดใหม่ให้ครับ นี่ครับเพิ่งฝอยครับฝอยฉีดยาครับ ยาวสิบสองเมตรครับ ฉีดฮอร์โมนฉีดยาตัวนี้เป็นชุดฉีดหลังครับฉีดหน้าก็มีครับ